สวัสดีครับ มื้อนี้มาเฮ็ดทางเข้านาเนาะครับ สิมาสอนวิธีเฮ็ดทางเข้านา วิธีเฮ็ดเนาะครับ กะกะเอาครับ กว้างส่ำใด แล้วก็เจ้าของนาว่าสิเอาสูงส่ำใดนะครับ นี่ ดันไว้ให้มันสูงจักหน่อย เฮ็ดทางเข้านา กะบ่ยากครับ ดันเปอะ ดันเปอะ ให้มันสูงแหน่จักหน่อยครับ เวลาเฮาขึ้นมาเหยียบ มันก็สิลงไปเองครับ มันสิแน่น ผมก็เฮ็ดทางเข้านานะครับ นาเจ้าของ นี่ครับ ผมสิไถไว้จั่งซี้ แล้วผมก็สิดันมา ตรงนี้มันก็สิต่ำแหน่จักหน่อย บ่เป็นหยังครับ นาเจ้าของ ก็เวลาปั่นนาก็เอาพานหน้านะครับ ดึงมาให้มันเสมอกัน หรือว่าเขาย่ำเทือก เอาอีคุบปรับก็ได้ครับ นั่นก็สิเป็นบ่อเก่าเนาะ ก็สิถมครับ ถมบ่อ ก็สิเฮ็ดทางเข้านา บ่ยากครับ ดันเปอะ ดันเปอะไว้ นี่ครับ ผมก็สิดันเปิบ ดันไปไว้ ให้มันสูงกว่าฝั่งทางพุ้นแหน่จักหน่อย เพราะทางพุ้นมันเป็นทางเก่านะครับ มันทางน้อย บัดนี้เฮาก็ดันทางพี้เข้าไป ให้มันสูงแหน่จักหน่อย เวลาเฮาเหยียบแล้วมันก็สิส่ำกันนะ ส่ำกันแล้วเฮาก็ค่อยแต่งเอา ดันไปเปอะไว้ แล้วก็เฮ็ดให้มันแน่นนะครับ กะว่ารถเข้าได้ รถเลี้ยวได้ เข้าได้ บ่ยากครับ แล้วเฮาก็แล่นเหยียบก่อน ให้ดินมันแน่นแล้วเฮาจั่งเกรด เฮาจั่งดันให้มันเสมอ ครับ ผมก็สิดันดินตั้งพี้เนาะ ไปพุ้น เพราะผมก็สิไถไว้จัก 5-6 เมตรนี่แหละครับ แล้วก็ดันไปใส่ไว้